ขอให้การเงินและการทองของเธอจึงมีความหลั่งไหลมาสู่ตัวของเธอนั้น ไม่ขาดสาย ขอให้ลาภสักการะอันใดที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเธอจงมีความพรั่งพร้อมบริบูรณ์ไม่ขาดตกบกพร่อง ขอให้สิ่งที่จะเป็นโทษเป็นภัยเป็นอันตรายต่อเธอทั้งหลายจงอยู่ห่างไกลตัวเธอ อย่าได้มาถึงตัวเธออย่าได้มาถึงคนในครอบครัวของเธอ อย่าได้มาทำให้ทรัพย์สินสมบัติของเธอต้องสูญเสียและเสียหาย ขออำนาจของคุณพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นประธานหมู่พรหมและเทวดานางฟ้าทั้งหลายมีท่านปู่ สัมปเดพรหมและท่านปู่พระอินทร์ท่านย่าเป็นที่สุด ขอได้โปรดเมตตา รักษาและคุ้มครองดูแลเธอทุกคนตามที่กล่าวมา ขอให้อยู่ในวิสัยที่เธอสามารถนำพาให้เธอรอดพ้นจากอันตรายทั้งปวง โดยไม่มีอะไรเข้ามาทำให้เธอต้องเดือดร้อน ขอให้ความสามารถอันเป็นความรู้ยิ่งก็ดีความสามารถในการปฏิบัติของเธอก็ดีความสามารถในทิพจักขุญาณของเธอก็ดีแม้ความสามารถใดๆที่ครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนไว้ก็ดี ขอให้เธอสามารถกระทำวิชาเหล่านี้ได้ถึงมรรคถึงผล เป็นประโยชน์ต่อตัวของเธอทุกคนได้โดยง่ายนับแต่นี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ